เราก็ตั้งใจทำพอตั้งใจใช้พอเด้อ ยะถาวริวาปุราปริปุเรติสาคลัง ห้องน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนะอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวัสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพรัน สัพเพปุเรตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีกายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสิริสะจาวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สำหรับในโอกาสต่อไปนะครับ ก็ ขอความเมตตานะครับหลวงตาท่านได้ กล่าวกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ พร้อมให้โอวาทธรรม ทุกท่านทุกคนที่มาวันนี้นะครับ บางท่านก็อาจจะไม่รู้จักนะครับหลวงตาท่านจะ พูดถึงเหตุและปัจจัยนะครับที่ท่านได้มาธุดงค์ จากภาคใต้จนมาถึงบ้านเราในขณะนี้ แล้วก็พร้อมกับขอกราบอาราธนานะครับให้ท่าน เมตตาให้โอวาทธรรมมันเป็นมงคลแก่พวกเราทุกคนทุกคนนะครับ ในระหว่างที่ท่านให้โอวาทธรรมก็ขอทุกท่านทุกคนนะครับปิดเสียงโทรศัพท์สักครู่หนึ่งนะครับตั้งใจรับฟังธรรมอันเป็นมงคลนะครับ ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ
เจริญพร ญาติโยมทุกท่านทุกคน วันนี้ หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ ได้จาริกธุดงค์ออกจากบ้านเสาเล้าใหญ่ ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ 10 เดือนพฤศจิกายน ได้นั่งรถไปลงที่จังหวัดภูเก็ต ไปถึงจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายน ได้พักแรมค้างคืนอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต1 คืน ตื่นเช้ามาเป็นวันที่ 12 เดือนพฤศจิกายน ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็จาริกธุดงค์ด้วยเท้าเปล่า ได้เดินผ่านหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้าน หลายๆตำบลหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัด จนกระทั่งมาถึงวันนี้ได้มาขออาศัยอยู่ที่โรงเรียนบ้านของเรา อาศัยห้องน้ำห้องส้วมที่หลับที่นอน อาศัยข้าวน้ำโภชนาอาหารจากญาติโยมพรุ่งนี้เช้าด้วย ปิดโทรศัพท์ก่อนอย่าเพิ่งถ่ายภาพเด้อ อาศัยข้าวน้ำโภชนาอาหารจากญาติโยมพรุ่งนี้เช้าด้วย หลวงตาหวังว่าทุกคนที่มาในวันนี้คงมาทำบุญใส่บาตรกันทุกคน พรุ่งนี้เช้า 6 โมงเช้าหลวงตาก็จะรับบิณฑบาตฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็จะริกธุดงค์ต่อไป จุดหมายปลายทาง คือ บ้านเสาเล้าใหญ่ ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมเพราะเป็นบ้านเกิดของหลวงตาอยู่ตรงนั้น พรุ่งนี้เช้าหลวงตาหวังว่าทุกคนที่มาในวันนี้คงมาทำบุญใส่บาตรกันทุกคน ถ้าเผื่อว่าไม่มีใครมา6 โมงเช้าหลวงตาก็จะริธุดงค์ออกไปบิณฑบาตไปฉันข้างหน้า แต่หลวงตาคิดว่าคงมาทำบุญใส่บาตรกันทุกคนพรุ่งนี้เช้า เพราะหลวงตาดูแล้วหลวงตาเห็นว่าเป็นผู้มีใจบุญใจกุศลทั้งนั้นหลวงตาขออนุโมทนาบุญด้วยนะ สาธุแรงๆ สามหน
สาธุ สาธุ
ถ้าเผื่อว่าจะมาทำบุญใส่บาตรพรุ่งนี้เช้า ให้มาแต่เช้า ให้มาตั้งแต่ตี 3:30พอตี 4แล้ว หลวงตาก็จะพาทำวัดเช้า พอทำวัดเสร็จแล้ว หลวงตาก็จะให้โอกาสให้เวลา ท่านได้ถ่ายภาพถ่ายรูปจะเป็นภาพหมู่ภาพคู่ภาพเดี่ยวก็แล้วแต่ หลวงตาจะให้เวลาจนถึงเวลาตี 5:40หลวงตาจะขอทำภารกิจส่วนตัวเข้าห้องน้ำห้องส้วม เตรียมตัวรับบิณฑบาต ถ้าใครมาช้าก็จะเสียใจ พอหลวงตารับบิณฑบาตเสร็จแล้วหลวงตานั่งลักษณะนี้แล้วก็หมดสิทธิ์ ที่จะมาใส่บาตรของหลวงตาหลวงตาไม่รับก็จะให้เอาไปบอกก็จะให้ไปถวาย ให้พระรูปต่อไปตลอดทั้งสามเณรด้วย วันนี้มี2รูปพระ เณรรูปหนึ่งส่วนที่ ไปเดินวันนี้หลายๆท่านกลับไปแล้ว เพราะท่าน ไปไม่ไหว สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่รับ เกิดเวทนาขึ้นก็ทนไม่ได้ไม่มีความเพียรไม่มีความอดทน ก็เลยกลับ ต่อสู้ไม่ได้ที่ตั้งใจมาคิดว่าจะมาเดินจนถึงนครพนมมาแล้วไปไม่ไหวก็เลยลากลับหลวงตาก็ขออนุโมทนาบุญให้ท่าน ถ้าจะฝืนไปก็จะเสียสัจจะก็จะได้ขึ้นรถบ้างเดินบ้างอย่างนี้ท่านก็เลยไม่ไป ท่านเป็นพระ อาวุโส พรรษาท่าน50 พรรษานู่น มากกว่าหลวงตาหลายเท่า แต่ท่านไม่เดินใจท่านไม่เอาท่านไม่สู้ ถ้าใจถึงแล้ว ถึงแน่นอน หลวงตาคิดว่าถึงแน่นอนนครพนม เดินมาจากจังหวัดภูเก็ตหลายร้อยกิโลแล้ว ไม่เคยขี่รถไม่เคยพูดถึงรถ เดินเท้าเปล่ามันจะแตกจากพองแล้วก็อดเอาทนเอาแต่พระที่มาเดิน เมื่อวานนี้ทั้งวันก็บ่นแล้วเมื่อคืนนี้ตื่นมาไปเดินอีกได้ครึ่งวันกลับแล้วแน่ สู้ไหวไหม ถ้าใครกล้าก็ไปลงทะเบียนนะญาติโยม ลงทะเบียนไปเดินเลยหลวงตาจะให้รางวัลถ้าเดินถึง พรุ่งนี้เช้าถ้าใครมาเช้าก็จะเสียใจ พอหลวงตานั่งเสร็จนั่งอย่างนี้แล้วบิณฑบาตเสร็จแล้วก็จะหมดสิทธิ์หลวงตาก็จะไม่รับให้เพราะข้อวัดปฏิบัติของหลวงตาเป็นลักษณะนั้น คือนั่งแล้วจะไม่เอาของที่มาอาหารที่มาทีหลังมาตามหลังจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ หลวงตาก็จะไม่รับให้จะเป็นอาหาร ของหวานของคาวก็แล้วแต่หลวงตาบอกว่าไปโน่นไปถวายพระรูปต่อไป สามเณรด้วยหลวงตาก็นั่งเฉย ความตั้งใจว่าจะมาใส่บาตรของหลวงตามาถึงแล้วหมดสิทธิ์อันนี้หลวงตาก็บอกล่วงหน้าไว้ก่อนนะ ถ้าใครจะมาก่อนถ้าก็จะได้กำไรเพราะได้ทำบุญไหว้พระทำวัดเช้าร่วมหลวงตาด้วยหลวงตาก็จะพาทำวัดเช้าอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นบุญเป็นกุศล อันนี้ญาติโยมพอทำวัดเสร็จแล้วหลวงตาก็จะให้เวลาให้โอกาสถ่ายภาพถ่ายรูปแต่วันนี้หมดสิทธิ์หลวงตาห้ามไม่ถ่าย พระทั้งวันละ เคาะหัวก็ไม่เคาะให้แล้วเพราะคอนก็ให้ไปแล้วเคาะทั้งวันปิดวันนี้ รักษาสัจจะไว้ถ้าไปเคาะหลวงตาก็เสียสัจจะอันนี้หลวงตารักษาสัจจะไว้พูดออกไปแล้วเพียงว่าจะเอาไปแล้วจะรักษาไว้ ถ้าตื่นเช้ามาเอาใหม่เคาะให้ได้ ตื่นเช้ามา บางคนคิดอยากจะถามหลวงตาว่ามาธุดงค์มาเพื่ออะไร หลวงตามีความประสงค์อยู่สองประการประการแรกปรารถนาอยากให้ญาติโยม รู้จักการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาละความชั่วทำความดี อันนี้ การให้ทานก็คือการสละสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปัน อย่างเช่นทุกวันนี้ที่เดินตามถนนหนทางและเดินผ่านหลายๆหมู่บ้านหลายๆตำบลหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัด เห็นญาติโยมได้นำข้าวน้ำโภชนาหาร น้ำปานะขนมนมเนยผลไม้รากไม้ยารักษาโรคเครื่องใช้ต่างๆนำมาถวายอันนี้ก็เป็นการให้ทานการสละสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปัน เช่นถวายจตุปัจจัยไทยทานแก่พระภิกษุสามเณรเพื่อบูชาคุณงามความดีของท่าน หรือให้แก่ผู้ที่มีอุปการะก่อนมีบิดามารดาเป็นต้น หรืออนุเคราะห์สงเคราะห์แก่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากอันนี้การให้ทานยิ่งให้ก็ยิ่งมียิ่งตนีก็ยิ่งจน เป็นการกำจัดความตนีออกจากจิตจากใจ การให้ทานบางคนมีความตนีไม่เคยให้ทานแต่เห็นพระธุดงค์มาเห็นเพื่อนถือแพ็คน้ำมาก็ รีบเอาน้ำมาถวายมานั่งรอหลวงตา พอเห็นพระธุดงค์มาแล้วเพื่อนนำมา ถวายหลายๆคนหลายๆท่านอดไม่ได้ก็ถือมากับเพื่อนพอมาถึงแล้วก็ไม่รู้จักการเอาบุญ เพราะท่านไม่เคยทำเอามาตั้งไว้ นั่งเฝ้าอยู่นั่นแหละ พอเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยไปบอกว่าจับไว้นะจับยกขึ้นโยม หรือแม่จับยกขึ้นหลวงตามาแล้วท่านจะรับเอายกขึ้นประเคนให้ท่านพอหลวงตามาปั๊บวางปั๊บ พนมมือเฉยบางคนถือโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สดถ่ายภาพเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงเอียงจับน้ำจับน้ำเฉยอยู่หลวงตาก็เดินผ่านน้ำก็กองไว้นั่นนะไม่มีประโยชน์เพราะไม่รู้จักการเอาบุญ อันนี้หลวงตาเขา จะ ไม่รู้จะพูดยังไงแต่คนบอกหลวงตา ตาบอกว่าเอาน้ำ ยกขึ้นโยมยกแพ็คน้ำขึ้นโยมมาประเคนเฉยอยู่หลวงตาก็แสดงว่าท่านไม่ให้ท่านสร้างภาพท่านก็ได้ภาพถ้าสร้างบุญมันก็ได้บุญเนาะ อันนี้ท่านสร้างภาพก็เอาภาพเอาอันหนึ่งแล้วมันก็เสียอันหนึ่ง หลวงตาบอกอย่างนี้ บางคนมีทั้งสามแพ็คก็มีเอามากองไว้ พอหลวงตามาแล้วเดินไปนู่น ต่อหน้า เอาโทรศัพท์ไปถ่ายภาพไลฟ์สดเฉยอยู่ หลวงตาถามว่าน้ำใครนี้กองอยู่นี่โน่นเจ้าของท่านไปถ่ายโทรศัพท์ถ่ายภาพ น่าสงสาร ไปหลวงตาก็แสดงว่าท่านไม่ให้แล้วบางคนก็วิ่งตามอันนี้ ตามการผ่านไปแล้วท่านก็หิ้วน้ำวิ่งตามก็มี มีเวลาเราอยู่ไม่ประเคนให้ นั่งเฉยอยู่ก็มี บางคนรู้จักการเอาบุญ มียาดมหลอดเดียวหลวงตารับให้ผมด้วยรับให้ลูกด้วยถ้าเป็นผู้หญิงนะ รับให้ลูกด้วย หลวงตาก็เอาผ้าที่หลวงตาข้อขวาเนี่ยแกะเอาแต่ถ้าจะไม่พอใจอยู่ก็วิ่งออกไปข้างหน้าอีกหลวงตารับยาดมให้ผมหน่อยรับให้ลูกหน่อยจำเป็นหลวงตาเห็นว่าท่านอยากได้บุญจริงๆก็เอาผ้านี่แหละลองรับท่านเข้าใส่นี่ให้ ถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นผู้ชายหลวงตาก็จับเอาท่านก็ได้บุญว่าของมีนิดเดียวก็รู้จักการเอาบุญ ท่านได้เราแล้วก็ดีใจเป็นบุญ ที่เอามากองไว้เยอะแยะไม่รู้จักการเอาบุญไม่เกิดประโยชน์อันนี้สร้างภาพก็ได้ภาพสร้างบุญก็ได้บุญ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้าหลวงตาคิดว่าไม่มี ลักษณะนี้ การให้ทานคือการสละสิ่งของเป็นการกำจัดความตนีออกจากจิตจากใจยิ่งให้ก็ยิ่งมียิ่งตนีก็ยิ่งจน อันนี้ เอาน้ำโภชนาอาหารญาติโยมนำมาถวายเยอะแยะแต่ละวันไม่รู้ว่ากี่คันรถหลวงตาไปไหน บางคนอาจจะไม่รู้ น้ำวันหนึ่งไม่รู้ว่ากี่คันรถถ้าคิดเป็นมูลค่าหลวงตาคิดว่าหลายๆแสนแต่ละวัน ตาก็มอบหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยที่เดินตามเพราะท่านอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ ท่านก็รู้ว่าตรงไหนมันขาดแคลนน้ำก็เอาไปบริจาคให้ท่านพิจารณา เป็นโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กอนามัยโรงพยาบาลสถานีตำรวจวัดก็แล้วแต่ เอาไปบริจาคไปถวายให้ท่านพิจารณา อันนี้ แต่บางคนไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น ไม่เคยมาเดินตาม พูดอยู่บ้าน ลงเฟซลงไลน์ไป หลวงตามาแสวงหาลาภสักการะ มาเดินธุดงค์ตามถนน เอาของที่ญาติโยมนำมาถวาย เอาไปจำหน่ายจ่ายแจกเอาเงิน พูดอย่างนี้ก็มี ทำไมไม่ไปเดินอยู่ในป่าในภูในเขา เดินธุดงค์ หลวงตา บอกว่าเขามีปากเขาก็พูด เรามีหูเราก็ฟัง เพราะเขาไม่ได้เห็น เขาไม่ได้มาดู เห็นแต่ไม่ได้มาดูด้วยความจริง ถ้าคนไหนอยากรู้จริง ให้มาเดินตามแล้วก็จะรู้ว่าเอาไปไหน ลงเฟซลงไลน์ไป อันนี้หลวงตาคิดว่าเขามีปากว่าเขาพูดไป เรามีหูเราก็ฟังไป เข้าหูนี้ออกหูนี้ ถ้าคิดอยากจะรู้ความจริง ให้มาเดินตาม มาตรวจสอบดู บางคนมาตรวจสอบมาพิสูจน์พิจารณาดู ความจริง ถ้ามาตรวจสอบด้านซ้ายก็ไม่เจอความผิด ตรวจสอบด้านขวาก็ไม่เจอความผิด ตรวจสอบด้านหน้าก็ไม่เจอความผิด ด้านหลังก็ไม่พบความผิด ตรวจสอบด้านบน ด้านล่างก็ไม่พบความผิด เพราะเราทำถูกต้องแล้ว แล้วตาคิดว่าเราทำถูกต้องแล้ว น้ำที่ได้มาเอาไปไหน กลับคืนไปสู่สังคม ไปสู่ญาติโยมเหมือนเก่า คืนไปเหมือนเก่า หลวงตาไม่ได้เอาไปไหน ญาติโยมได้รับผลประโยชน์ ตรงไหนมันขาดแคลนน้ำตกทุกข์ได้ยาก อนุเคราะห์สงเคราะห์กัน โรงพยาบาล แพทย์สนามรักษาโรคโควิด อันนี้โรคโควิดก็มี เดี๋ยวนี้ก็มีที่บ้าน แถวบ้านเราก็มีอยู่เนาะ โรงพยาบาลแพทย์สนาม แล้วก็ไปจำหน่ายจ่ายแจกให้ เป็นวัด เป็นโรงเรียน เอาไปเลย เอาไปจำหน่ายจ่ายแจกให้กัน อนุเคราะห์สงเคราะห์กัน ของมันเกิดขึ้นแล้ว ญาติโยมนำมาถวายแล้ว เราก็ไปบริจาคต่อ บุญต่อบุญ อันนี้เป็นบุญมหาศาล บุญบารมีมันก็เกิดขึ้นแก่เรา อันนี้ ใครจะมาตรวจสอบอย่างไร หลวงตาก็ไม่สะทกสะท้าน เราคิดว่าเราทำถูกต้องแล้ว ทำความดีให้แก่สังคมให้มากที่สุด ผลที่ได้รับก็คือสังคม ที่มันขาดแคลน อนุเคราะห์สงเคราะห์ไป อันนี้บางทีเดินมาทางภาคใต้โครงการน้ำท่วมอยู่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีก็ขนไปรถหกล้อนู่น ไปส่งให้ อันนี้อนุเคราะห์สงเคราะห์กัน มาทางภาคเราก็ที่โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กอนามัย โรงพยาบาล มีแทบทุกโรงที่เดินผ่านมา ตามไม่เอาไปไหนไม่ได้ขนไปนครพนม แต่ส่วนขนมนมเนยผลไม้รากไม้เอาไปไหน ยารักษาโรค เครื่องใช้ต่างๆเห็นคนแก่คนชราคนพิการคนร้องคนป่วยเด็กเล็กอย่างนี้ตาก็บอกให้เจ้าหน้าที่ที่เดินตามเอาให้ อันนี้ คนพิการบางคนแขนด้วนขาด้วนบางคนเป็นง่อยพูดไม่ได้นั่งอยู่ในรถเข็นเห็นละมาง่อย อันนี้เห็นแล้วน่าสงสารเกิดความเมตตา เมตตาบารมีมันก็เกิดขึ้นแก่เราเพราะเรามีจิตเมตตาเอาให้อนุเคราะห์สงเคราะห์กันเด็กตัวเล็กๆมานั่งประนมมือเหมือนเทพธิดาตากแดด